เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ถึงอนุสาวรีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คนก็นอนดูดิครับ น่าสงสารมากเลย พี่ครับกินข้าวพี่ครับ พี่ครับกินข้าวไหมครับพี่ มีข้าวเพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลยครับพี่ แล้วก็มีนมนะครับนมครับพี่ ครับ แล้วมียาด้วยนะครับ ก็มียาด้วยครับ นี่ครับนี่มียาแล้วก็ยากันยุงด้วยครับ มาครับพี่
น้ำมีข้าวครับ
ครับ พี่ครับมีข้าวมีน้ำครับ
เสาล่วงแล้ว
เดี๋ยวเก็บให้ครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับชุดยาผ้าอนามัยครับ ครับ ครับ นะครับตอนนี้ต่อไปเราก็จะไปช่วยผู้ป่วยติดเตียงนะครับไปมอบแพมเพิร์สให้2แพ็คใหญ่นะครับผม
กับ GPS ตามที่หนูส่งให้นะ
กำลังโทรนัดหมายว่ากำลังจะไปหานะครับ
ใช่พี่เขาบอกว่า
ไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงนะครับผม
ให้เขาให้ไป2ห่อเลย L 2อันเขาตัวใหญ่ ให้ไปเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์2คันจะเข้าไปนะแต่พี่ไม่ได้เข้าไปนะ เพราะว่าพี่เอารถยนต์มาเดี๋ยวมันจะ กันยังไงก็ถ้าได้ก็ เงินไปเท่าไหร่นะคะ
ไปครับออกเดินทางครับผม แพมเพิร์ส2ห่อใหญ่ครับไปช่วยผู้ป่วยติดเตียงนะครับ เดี๋ยวให้พี่ตูนนำทางครับผม
อะไรนะคะ ก็เป็นซอยเนี้ยค่ะ เข้าไปในบ้าน
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่
ครับ ครับผม แล้วก็ เฮียฝากเงินให้อีก 1,000 ครับครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ถือไหวไหมครับให้ถือไปส่งไหม
บ้านอยู่สุดซอยนู่นเลยขอบคุณมากเลยนะ
อ๋อ อ๋อ ครับครับ ครับผม มีข้าวแล้วก็มีนมครับลุง ครับ ได้ครับ อันนี้เป็นยาพาราและยากันยุงนะครับ แล้วก็นมเนาะ ครับ มีผ้าอนามัยด้วยนะครับ โหท่านอนโคตรเท่ ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายโอเค พี่ครับ พี่ครับกินข้าวครับ แล้วก็ประตูก็ได้หนึ่ง อุ้ย พี่นอน โอ้ยุงกัดนะเนี่ยเนาะ อ่ะยากันยุงครับพี่ยาพาราอ๋อเอาไปแล้วโอเค
เอาข้าวอีกกองหนึ่งไหม
ครับ พอไหมเอาอีกไว้กินตอนเช้าเนาะครับ นี่กินเยอะๆนะครับพี่สู้ชีวิตอันนี้นมเนาะพี่ อันนี้เอาอีก2กล่องเลยไว้กินตอนเช้าด้วยครับ
ช้อนมันอยู่ที่ไหนไม่รู้ หินช้อนนะครับ
ช้อน นี่อยู่นี่ช้อนช้อนช้อนพี่ช้อนให้ป๋าหน่อย
ไปโน่นเผื่อมีคน
คุณป้าครับกินข้าวครับ วันนี้มีผ้าอนามัยด้วยนะครับอันนี้
นอนยุงให้ป้าไปสัก2 ห่อ2 ซอง
ครับ เอาเขาไม่อยู่เอาไว้ให้เขาก็ได้
นึกว่าคนนึกว่าเหมือนคนนั่งนอน
โอเค
นึกว่าคนนอน
ลุงกินข้าวครับ พี่ครับกินข้าวครับพี่ มีข้าวมาให้ครับแล้วก็นมเนาะ แล้วก็อันนี้ชุดยาครับ ครับ นี่ครับ ครับ อันนี้ชุดยาครับ
ขอบคุณมากครับขอให้ร่ำรวยนะครับ
ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ทานข้าวครับ
เมสด้วยครับ
ทานข้าวยังครับ
ข้าวอีกไหมข้าว
ครับสู้ๆนะครับพี่ ครับ เอาละครับครับ ครับ อันนี้ชุดยานะครับมีแมสมีอะไรด้วยครับ ครับ ครับพี่ ไปครับครับ นะครับ ครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับ
เราเป็นยังครับเราเป็นยังครับเอาอีกครับ เอาไปกินเยอะๆนะครับ
หลายนะครับครับขอบคุณหลายๆ
ครับ
ครับ
สู้ๆนะครับ กินข้าวครับ นมครับ ไม่ต้องปลุกเขาได้ให้เขานอนเถอะ มันดึกแล้ว
หมาเขาอยู่แถวนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของหัวลำโพง ข้าวค่ะ
ทานข้าวครับ ครับ
หาคนว่าอาจจะค่ะ
ครับ
ครับ
ครับ เอาข้าวเอาน้ำมาให้ครับ
ครับ
เดี๋ยวล่วงน้ำค่ะ
โหนอนกันยังไงน่ะ ไม่กลัวตกน้ำเหรอครับ
ไม่กลัวตกบ้างเลยครับ
เออน้ำข้าว
อันนี้นมครับ
นี่นม ใจเย็นค่ะ
นี่ครับนมครับ
ใช่ใช่จ้ะ ผ้าอนามัย
นี่เมสจ้ะ ดูแลสุขภาพด้วยครับ
แล้วครับตอนนี้ก็ได้ทำการแจกข้าว200กล่องแล้วก็อีกเยอะแยะเลยครับก็จะเป็นพวกน้ำพวกของใช้จำเป็นนะครับแล้วก็นมอะไรเยอะแยะเลยครับก็ วันนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 2จะตี 3แล้วนะครับก็ แยกย้ายกันกลับ ไปนอนพักผ่อนนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขครับแล้วก็ขอให้ได้บุญกันทุกท่านนะครับผมก็ขอให้ชมคลิปอย่างมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับกดไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ